สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลย มีใครอยากจะเล่นรูบิก 2x2 บ้างเอ่ย บางคนอาจจะอยากซื้อไปฝาก เด็กๆนะครับ และเกิดอยากจะเล่นเองขึ้นมา แล้วไปทำให้มันเปลี่ยนสีขนาดนี้แล้ว แต่ประกอบกลับคืนไม่เป็นนะครับ <laughs> ผมจะมาแนะนำสำหรับมือใหม่จริงๆครับ มือใหม่ที่ไม่เคยเล่นรูบิกเลยนะครับ ตามนี้ครับผม อย่างแรกก่อนอื่นเลยต้องทำให้ได้สีขาวก่อนนะครับ เรียงกันแบบนี้ 1 ชิ้นนะครับ คู่หนึ่ง 1 คู่ 1 คู่ โดยที่ข้างๆของสีขาวจะต้องถูกด้วยนะครับ แบบนี้ ทุกคนทำได้แน่นอนครับ ผมเชื่ออย่างนั้น แต่ประเด็นก็คือว่า พอจะเอาสีขาวอีกชิ้นหนึ่งขึ้นมาเนี่ย บางคนเนี่ยมันยากนะ บางคนที่ไม่ค่อยได้ฝึกทักษะ ด้านเนี้ย <laughs> ผมจะแนะนำนะครับ แบบลักไก่เลยสำหรับรูบิค 2x2 นะครับ ก็คือให้เพื่อนๆสไลด์ข้างล่างครับ แบบนี้ไปทางขวาแล้วยกขึ้น เห็นไหมครับ ก็มาต่อแล้ว แต่เพียงแค่ว่ามันผิด ข้างๆมันผิด แต่สีขาวมันถูก ไปต่อกันเลยนะครับ สไลด์ข้างล่าง แล้วยกขึ้น เดี๋ยวผมดูกล้องนิดนึง พอดีผมลืมโฟกัส โอเค อาจจะมีวูบวาบบ้างนะครับ การโฟกัสของกล้องมือถือ ต่อเลย ข้างล่างนะครับ สไลด์ขวานะครับ แล้วก็ขึ้น ทำไปเรื่อยๆครับ สไลด์ขวาแล้วขึ้น สไลด์ขวาแล้วขึ้น ได้แล้ว ของใครที่สไลด์ขึ้นแล้วมันเป็นสีขาวเต็มก็ถือว่าโชคดีนะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าข้างๆต้องถูกด้วยนะ แบบนี้นะครับ ของผมเหลืออีก1ชิ้น ขั้นตอนต่อไป พอเราได้3ชิ้นแบบนี้ให้เราจับลักษณะนี้ครับ แบบนี้ ให้มันเป็นมุมในลักษณะนี้ และให้มีจุดที่มันยังไม่สำเร็จเนี่ยอยู่ขวามือ ข้างหน้าเรา นะครับ ต่อไปเรามาดูว่าสีขาวอีกชิ้นหนึ่งอยู่ที่ไหน ให้นำสีขาวชิ้นที่ว่านั้นมาไว้ข้างล่างของนิ้วโป้งด้านซ้ายนะครับ แบบนี้ บางคนอยู่ตรงนี้ บางคนอยู่ตรงนี้ แต่ขอให้มันอยู่ที่นิ้วโป้งด้านซ้ายนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าเราจะทำอย่างนี้ไง มือขวานะครับ ดึงหลังคาข้างบนลงมา หลังคาผุเนี่ย ผมเรียกว่ามัน ผมเรียกมันว่าหลังคาผุ มันยังไม่เต็ม ดึงมันลงมา แล้วเอาสังกะสีเข้าไป จะคิดอย่างนั้นก็ได้นะครับ แต่ถ้า พอเอาเข้าไปแล้วไม่เป็นสีขาวเรียงกันนะครับ อย่าลืมนะครับ ให้เพื่อนๆ ดัน แกนข้างล่างเนี่ยไปทางขวาอีกหนึ่งครั้งแบบนี้ และยกขึ้นไป นะครับ จากนั้นสีขาวมันยังไม่ขึ้นไป ก็ให้เอาสีขาวมาไว้ที่นิ้วโป้งด้านซ้ายเหมือนเดิมครับ แบบนี้ จากนั้นก็ ขวาลงมา แล้วก็แกนล่างสไลด์เข้าไป แล้วก็ยกขึ้นเท่านี้เองครับ ทำแบบนี้ ถ้าใครยังสมมติเป็นอย่างนี้ แล้วจะไปยังไงต่อใช่ไหมครับก็เอาไปเก็บไว้เหมือนเดิม แล้วก็เอาลงมา เอาใหม่นะครับเอาลงมาแล้วก็สไลด์เข้าไป แบบนี้ จะเห็นว่ามันไม่ใช่นะครับมันไม่ถูกก็เอาไปด้านขวาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ยกขึ้นมา ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเอาเข้าไปเก็บ ตรงนี้ผมจะทำเร็วแล้วนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ผมได้ทำให้ดูไปแล้วเอาลงมาเอาเข้าไป ถ้าไม่ใช่เอาเข้าไปข้างขวาอีกแล้วก็ยกขึ้น แล้วก็มาเก็บอีกนะครับแล้วก็กดลงมา รับแบบนี้นะครับ หวังว่าไม่เร็วเกินไปนะครับแล้วก็ยกขึ้น สำเร็จครับ ทุกด้านจะถูกต้อง แล้วก็ได้สีขาวนะครับต่อไป เอาสีขาว วางไว้ข้างล่างครับแบบนี้เราจะต้องมาทำสูตรให้มันเป็นสีเหลืองเต็มข้างบนนะครับ สูตร อยากให้เพื่อนๆเอาปากกามาจดจะดีมากเลย สูตรตามนี้นะครับ ถ้าใครมีสีเหลืองให้เอาสีเหลืองไว้ที่นิ้วโป้งด้านซ้ายด้วยนะครับถ้ามีจุดเดียวนะ ของเพื่อนๆถ้าเกิดมีสีเหลืองให้เอาสีเหลืองมาไว้ที่นิ้วโป้งด้านซ้าย ถ้ามี2จุดติดกัน ให้เอามาไว้ที่ นิ้วโป้งหรือมือด้านขวานี่ครับ ให้มันเรียงแบบนี้ให้มันเป็นท่าตรง แต่ถ้าของเพื่อนๆท่านใดมีสีเหลืองไขว้กัน แบบนี้นะครับไขว้กันอย่างนี้ ให้เอาจุดใดก็ได้นะครับมาไว้ที่นิ้วโป้งด้านซ้าย นะครับแล้วก็เริ่มสูตรกันเลย ขึ้น ซ้าย ลง ซ้าย ขึ้น ซ้าย ซ้าย ลง นะครับดูว่าเกิดอะไรขึ้นข้างบนจะเปลี่ยนแปลงนะครับ ตอนนี้เป็นสีเหลืองไขว้นะครับ ให้เอาสีเหลืองชิ้นไหนก็ได้นะครับมาไว้ที่นิ้วโป้ง ด้านซ้ายแบบนี้ครับแล้วก็เริ่มสูตรเดิมเลย ขึ้น ซ้าย ลง ซ้าย ขึ้น ซ้ายซ้ายลงมีกี่จุดครับ2จุดนะครับแต่เป็น2จุดที่ติดกัน ถ้าเป็น2จุดติดกันอย่าเอามาไว้อย่างนี้นะครับผิด ต้องเอามาไว้แบบนี้ไว้ด้านขวามือแล้วก็ทำสูตรต่อไปเลยครับ ขึ้น ซ้าย ลง ซ้าย ขึ้น ซ้ายซ้ายลงเหลือจุดเดียวครับ ที่เหลือจุดเดียวนี่ไม่ใช่ว่าเราทำผิดนะครับเพียงแค่ว่ารอบมันยังไม่ถึง ทำเหมือนเดิมครับเอาสีเหลืองมาไว้ที่นิ้วโป้งด้านซ้าย ทำสูตรต่อนะครับ ขึ้น ซ้าย ลง ซ้าย ขึ้น ซ้าย ซ้าย ลง มีจุดเดียวอีกแล้วครับ เหมือนเดิมครับ เอาไว้ที่นิ้วโป้งด้านซ้าย ทำสูตรต่อเลยครับ ขึ้น ซ้าย ลง ซ้าย ขึ้น ซ้าย ซ้าย ลง เต็มแล้ว ทีนี้ของ อาจจะมีบางคนนะครับทำสีเหลืองข้างบนเต็มแล้วข้างๆมันถูกหมดเลย อันนั้นถือว่าโชคดีจริงๆ แต่นี่เป็นกรณีแรกที่ทำแล้วไม่จบ จะต้องทำสูตรต่อนะครับ เอาละ อันนี้คือกรณีแรกแต่ของใครนะครับ ดูดีๆด้วย ของใครที่ทำข้างบนเต็มและมี2สีที่เหมือนกัน ให้เอา2สีนั้นไว้ฝั่งตรงข้ามกับที่เรามองนะครับ เริ่มนะครับ ส่วนอันนี้ไม่มีสีไหนติดกันเลยนะครับ ไม่มีสีที่ถูกต้องเลย เราจะเริ่มสูตรด้านไหนก็ได้ เริ่มสูตรนะครับ อันนี้เป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับ ไม่ใช่สูตรเมื่อกี้แล้ว ฉะนั้นเพื่อนๆควรจะเอา ดินสอหรือปากกามาจดไว้นะครับ ค่อนข้างจะงงนิดนึง ผมจะทำช้าๆนะครับ เริ่มนะครับ ลง ตามเข็ม ลง หลัง หลัง ขึ้น ทวนเข็ม ขึ้น หลัง หลัง ขึ้น ขึ้น หลัง หลัง สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือ ขอบของด้านบนจะถูกเปลี่ยนนะครับ อย่างเมื่อกี้ไม่มีสีไหนเต็ม ตอนนี้สีแดงก็จะเต็มนะครับ อย่างนี้ นะครับ เอาละ นี่คือกรณีที่2ที่ผมได้บอกเมื่อกี้คือมี1ด้านที่เต็ม กับที่เหลือผิดนะครับ สูตรก็ใช้สูตรเดิมครับ สูตรเมื่อกี้เลย โดยที่เอาด้านที่เต็มนะครับ ไว้ฝั่งตรงข้ามกับด้านที่เรามอง เริ่มสูตรครับ ลง เอาใหม่นะครับ เอาใหม่ครับ ถือดีๆ ถือดีๆ ลง ตามเข็ม ลง หลัง หลัง ขึ้น ทวนเข็ม ขึ้น หลัง หลัง ขึ้น ขึ้น หลัง หลัง จบครับ แล้วก็อาจจะต้องจัดระเบียบมันนิดนึง เท่านี้เองครับ ถ้าหากสอนเร็วเกินไปต้องขออภัย ช้าเกินไปก็ต้องขออภัย สะดุดบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า ยาวเลย คืออัดยาวเลย ไม่มีการสต็อปหยุดคลิปอะไรทั้งสิ้นนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ